ดีครับ สวัสดียังวันวันนี้ครับ น้องมีพระปิดตานะครับ เศรษฐีเหนือดวงปู่มหาศิลานะครับ แต่จะเป็นอาสีเป็นรายการฝังพลอยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ฝากแม่ฝากพี่ฝากแฟนกันได้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ จัดให้ครับสำหรับอาโปรตรุษจีนเนาะจัดให้ครับพี่นะพิเศษให้เลยนะครับ ทุกรายการนะครับก็จะมีนะฮะฝังมวลสารเช่นสิงเสือนะครับ สิงเสือแล้วก็นะครับ หลายรายการนะครับนะ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ มีทั้งสิงเสือนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่าพี่นะครับ มาฮะรายการที่หนึ่งนะครับ มาเป็นสีนี้ครับนะรายการที่หนึ่งนะเป็นเนื้อว่านส้มนะฮะพระอาทิตย์สีสะท้อนแสง ผงเรืองแสงฝังพลอยส้มนะรายการนี้นะครับจะเป็นหลังเสือนะหลังเสือทองทิพย์นะครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับนะฟังดีๆนะพี่ๆนะครับนะจัดให้เฉพาะ อี พี นี้นะโปรโมชั่นตรุษจีนนะโปรโมชั่นตรุษจีนนะฮะฝากญาติพี่น้องได้นะครับรายการนี้นะครับนะผมจะเปิดแบ่งปันนะครับ จากปกติเปิดกันอยู่สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ อี พี นี้ผมจะเปิดให้อยู่เพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาท คู่ละสี่ร้อยนะครับ คู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะนะดูดีๆนะ คู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสี่องค์เอ้ยสามองค์ ถ้าพี่ๆรับสามองค์นะพี่ฟังผมนะ ถ้าพี่ๆรับสามองค์นะครับ ผมคิดเพียงแค่ห้าร้อยนะครับสามองค์ผมคิดเพียงแค่ห้าร้อยเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะครับนะจัดให้โปรโมชั่นพิเศษตรุษจีนครับนะฮะทุกรายการจะมีฝังเนี่ยจะมีฝังเสือกับฝังสิงห์นะครับนะฮะรายการแรกกันไปพี่เนื้อว่านส้มพระอาทิตย์ครับ รายการที่หนึ่งเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งองค์สองร้อยห้าสิบบาท ยกคู่สี่ร้อย สามองค์ผมคิดห้าร้อยครับนี่มาดูต่อพี่รายการที่สองครับรายการที่สองจะเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สองเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับนี่ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเลข code number หนึ่งศูนย์สามครับ เลข code number หนึ่งศูนย์สามครับ รายการที่สามนะครับ องค์นี้ปกติสามร้อยห้าสิบนะครับนะจะมีรายการฝังนะมาจัดพิเศษให้เลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับรายการที่สี่เปลี่ยนเนื้อบ้างนะครับรายการที่สี่จะมาเป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมงคลนะสีสะท้อนแสงผงเรืองแสงผงพลอยฟ้านะฝังพลอยฟ้าหลังสิงครับนี่รายการนี้จะมาเป็นหลังสิงนะครับรายการที่สี่นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบแปด นี่ฮะ ราคาเท่ากันทั้งหมดทั้ง อี พี นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่ สี่ร้อย ยกสามองค์ห้าร้อยบาทเฉพาะโปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ห้าครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสี่ครับรายการที่ห้า นะครับรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ รายการที่เจ็ดกันบ้างครับมาดูครับรุ่นนี้เป็นเนื้ออะไร รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเหลืองว่านดอกทองสีสะท้อนแสงผงเรืองแสงด้านหลังฝังสิงครับ นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับด้านหลังฝังสิงนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปดครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้ารายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์สี่สิบเก้า นะครับ รายการที่สิบ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งครับหามเงินหามทองพี่หนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองครับ เนี่ย รายการที่สิบนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบนะครับนะเปลี่ยนสีกันบ้างไอ้เปลี่ยนเนื้อกันบ้าง รายการที่สิบนะครับจะเป็นเนื้อชมพูว่านเนื้อชมพูว่านลังเงินสีสะท้อนแสงผงเรืองแสงฝังพลอยชมพูครับ ด้านหลังเป็นเสือนะฮะ เงินเนี่ยอ่าเสืออัปปาก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบ รายการที่สิบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบ นะฮะว่านลังเงินกับสีชมพู นะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเก้า รายการที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับ เนี่ย ต่อมารายการที่สองครับมาเป็นเนื้อเขียวว่าน เมตตาบารมีนะครับเนื้อเขียวว่านเมตตาบารมีหลังสิงนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้นะครับ รายการที่สิบสองนะครับ ว่าเนื้อเขียวว่านเมตตาบารมีนะครับเขียวเหนียวซับครับพี่นี่ รายการที่สิบสามครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าเก้า รายการที่สิบสามเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าเก้า เนี่ย ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อน้ำเงินว่านสี่ทิศมงคล นะครับเนื้อน้ำเงินว่านสี่ทิศมงคลฝังหลังสิงครับ นะฮะรายการที่สิบสี่นะครับ เลขคนเบอร์สี่สิบสามครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สี่สิบห้า นี่ฮะรายการที่สี่สิบห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสามแปดนะครับรายการที่สี่สิบห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสามแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการสุดท้ายครับพี่ๆรายการที่สิบหกรายการสุดท้ายครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสามนะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสามนะครับ นี่ฮะรายการสุดท้ายนะครับพี่ๆนะครับสวยๆกันเลย เนี่ย ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ชายนะครับ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ทั้งนะครับสำหรับนะสีสวยๆนะครับฝังพลอยในซื้อฝากการพี่ใหญ่ได้นะครับนะฝังสิงฝังเสือมงคลทุกองค์พี่นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ